อ่ะ ดู ถ้าโดดร่ม ฉันไม่ถือร่ม ฉันไม่แบบว่าติดปีกแล้วนะคะ มันแบบมันเชยไปแล้ว ฉันขอเดินทุกที่คือรันเวย์เนาะ ถ้าโดดร่มไปแบบสับ Lucky Coin ซีซั่นสาม เติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เห็นหน้านี้ก็รู้เลยว่าชุดอัปเกรดใหม่กำลังจะเข้าแล้ว เขาบอกไว้เลยว่าจะเข้าวันที่ สี่ เมษาก็คืออีกไม่กี่วันเนาะ ก็คือตอนนี้เขามีกิจกรรมนะคะ ให้เราเข้ามาสุ่มตรงนี้ใช่ไหม มันจะมีทั้งคูปองสุ่ม สิบ ยู ซี แล้วก็หินอัปเกรดเนาะ ก็คือเราจะต้องมาล็อกอินเกมในทุกๆวัน แล้วก็มีสำเร็จหนึ่งแมตช์ในโหมดใดก็ได้ อันเนี้ยสะสมได้ถึงร้อยตาเลยทุกคน เดี๋ยวเบนจะมาแอบชี้เป้าวิธีทำภารกิจตรงเนี้ยให้เสร็จภายใน สิบ นาที ในนี้เขาก็จะบอกว่าเล่นในโหมดใดก็ได้ใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นอะไม่ว่าจะเป็น Arena Classic หรือว่าอะไรก็ตามก็เล่นได้ ตอนนี้มันมีโหมดว้าวที่เกมจบเร็วมาก ก็คือโหมดนี้ทุกคน เลข map ก็ตามนี้เลย หนึ่งสองหนึ่งสี่ห้าห้าสามสอง กดเข้าไปปุ๊บ นี่ เล่นปั๊บ อ่ะ พอเราเข้ามาในนี้นะคะ ปุ๊บ นับสอง หนึ่ง โก้ จบ คือเป็นง่ายแบบนี้เลย เออ ก็คือไปดูว่าคะแนนมันได้ไหม นี่ก็คือได้นะคะ จบไปแล้วหนึ่งแมตช์ เมื่อกี้ก็คือเราสามารถกดเล่นต่อเรื่อยๆไปจนครบร้อยแมตช์ได้เลย แป๊บเดียวไม่เกินสิบนาที พอสุ่มตรงนี้มันก็จะได้ของนู่นนี่นะที่เขาแบบแจ้งไว้ดูดีทุกคน อันนี้คือคูปองที่แบบเราจะสามารถสุ่ม สิบ ยู ซี ได้ แล้วก็อันนี้มีคูปองลดก็คือสุ่ม สามสิบ ยู ซี เนาะ แล้วก็ของเยอะแยะมากมายในนี้นะคะ ก็ไปทำภารกิจมาสุ่มกันได้ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสปอยชุดใหม่กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง อ่าฮะ เปิดมา โอ้ อลังการเวอร์ ว่าเป็นชอบแอนิเมชันของ พับจี มากเลยอะ รู้สึกว่าเขาทำดีมาก ยู เอ็ม พี แอนดูบิส นี่ โอ้โห เปิดมาก็คือเท่เลยเว้ย แต่ทำไมหน้ากากต้องแบบหน้ากากแตก มัมมี่อะไรเอ่ย ต้องวนกลับมาแน่ๆเลยเนี่ย โอ้โห อ่ะ ดูชุดนะคะ เลเวลแรกเนาะ ท่านั่งเขาก็เท่เนาะ คือแบบช่วงหลังๆ พับจีชอบทำท่านั่งมาเนาะ คือแบบเริ่มไม่ยืนกันแล้ว เริ่มไม่ขา เออ เวลสอง อลังการเวอร์ นี่จะน่าจะเป็นท่าเข้าล็อบบี้ปะ เอ๊ะ เลเวลสามมันขึ้นจากเลเวลหนึ่งมายังไงนะ มันแบบ มันทำไมดูไม่ค่อยห่างชั้นกันเท่าไหร่ <laughs> มันดูไม่ค่อยแตกต่าง โอ้โห คิวฟีด คิวฟีดสวยอยู่ แต่เป็นไม่ชอบสีดำเลยแฮะ แต่ว่าคือแบบชอบแอนิเมชันมันอะมันดูแบบเออเยอะดีอะดูดิ โซ่มาอะไรมา แต่ว่าพวกแอนิเมชันแบบเนี้ย ของตัวละครอะไม่รู้สึกว่า พับจี ทำดีนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดทองหรือว่าชุดอัพแบบเนี้ย รู้สึกว่าทำออกมาดีมากเลยอะ แต่โทนรอบนี้เป็นโทนแบบสีดำทองอะไรอย่างงี้ปะ อ่ะ โอ้โห พี่จะเวอร์ไปไหน พอหลังๆมานี่คือแบบว่าชุดเก่าๆต้องอิจฉานะ พวก emotion อะ ปึ้ง อ่ะ ไปจ้า Final Form นี่ อันนี้ก็คือแบบว่า อัพจนไปถึงเวลหก สวยไหมนะ ก็น่าจะสวยปะ คือถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะชอบไหม แล้วมีชื่อ มีแท็ก มีอะไรเนาะ อ่ะ เวลสุดท้าย นั่งเรือหางยาวไปเลยจ้ะ <laughs> ว่าไปนั่น ไม่แต่มันเป็นเรือจริงๆนะ เรืออนูบิส อนูบิส แต่ว่าไม่ค่อยถูกใจอ่ะ อีกแล้ว คือแบบไม่ค่อยถูกใจอีกแล้ว หลังๆเริ่มแบบ ไม่ค่อยนิดนึง เพราะว่าเป็นจะชอบชุดผู้หญิงไง คือตั้งแต่มีชุดอัพมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบชุดอะไรนะ ที่เป็น mermaid อะที่สุดแหละ ที่ผมแก่อะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เป็น X สุดก็คือเป็นชุดอัพนั่นแหละ ไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีชุดอัพชุดไหนวนกลับมาบ้างนะรอบนี้ นี่นะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเธอเอ่ยอะไรเอ่ยก็คือแบบอลังการ แต่ก็นั่นแหละ ชุดใหม่ๆอ่ะมันไม่น้อยหน้าชุดเก่าอยู่แล้วนะคะ เออ ชอบคิวฟีดอยู่นะ ถ้าเกิดทำสีออกมาเจ็บกว่านี้จะดีมากเลยเนาะ อ่ะดูดิ แอนิเมชันเอย emotion เอยอะไรต่างๆของเขาแบบคือทำมาดีแล้วอะ มันขาดความแบบจัดจ้านอะเออ สีไปเจอแบบทำมือดำ แต่ก็เข้าใจนะ เออมันมาในทีมแบบนี้ มีหลายท่าเหลือเกิน ชุดอัพมาทีไรท่าเยอะเหลือเกิน แล้วคือพอสุ่มออกของแดงนี่คือแอบตกใจแบบ เอ้ย ได้ของแดงอีกแล้ว ท่า ท่าอีกแล้วจ้ะ ท่ามากล่องนี้ปะปุ๊บ ท่า รู้สึกท่าออกเยอะมาก ทำไมถึงเอาท่ามาเยอะขนาดนี้ ไม่เข้าใจ เครื่องร่อน ก็คือถ้าเกิดอัพจนถึงเวลเจ็ดใช่ปะเออ ก็จะอัปเกรดเครื่องร่อนขึ้นไป จากที่แบบมีปีก ฉันจะขี่เรือหางยาวจ้ะ มีของขวัญส่งให้เพื่อน กรอบรูปเอ้ยกรอบรูปเท่อยู่นะ ระเบิด ระเบิดกับเอ่อระเบิดไฟนี่น่าจะมาแบบ โคกับตัว ยู เอ็ม พี ใช่ปะ ท่าแต่ละท่าเขาก็คือแบบว่า ดูเยอะเนาะดูแบบโอ้ยอะไรอะ อะไรคือหลายอย่างหลายแนวแท้อะดูดีนะ คือแบบ ทำมาแบบ เอออลังการไปเลย ยืนตัวเดี่ยวๆไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ต้องมีแบบว่าสิ่งของรอบกาย เฮ้ยพอเป็นชุดผู้หญิงแล้วแบบเพรียวบางใช่ ผอมเลย อันนี้ก็คือแบบลำบึก เออมาถึงตัว ยู เอ็ม พี กันบ้างทุกคน มีปีกด้วยจ้ะ คือปีกหรืออะไร เฮ้ย ทำไมฉันนึกถึงพวกแบบว่า เออ Ant-Man อะไรอย่างเงี้ย ไอยอันนี้คือท่าถือปืนเหรอ จริงปะ ได้อยู่ loot box ก็ได้อยู่ อ่าอุ้ยเอฟเฟกต์ทำดีจังเลยอะโอ้โห อะไรอะ emotion คือแบบเวอร์เวอร์มาก แกจะเวอร์เกินไป แต่ว่าไม่ได้นะนึกถึง Ant-Man จริงนะ ตัว skin ได้ไงเนี่ย อ่า มามาดูเลเวลหนึ่งนะคะ เลเวลหนึ่งก็คือแบบมีเอฟเฟกต์หมุนหมุนวงวงแล้วอะ โอเค เอฟเฟกต์โอ้โห สวยนะ เอฟเฟกต์คิว แล้วดูเอฟเฟกต์ระเบิดหน่อย ช่วงนี้เขาทำเอฟเฟกต์ระเบิดมาอลังการเนาะ เวลสามก็สวยนะ เวลสามดีอยู่ เนี่ย อันเนี้ยนึกถึง Ant-Man ของแท้ เหมือนแบบนึกถึงแมลงอะมันแบบมันมีความแบบปีกปึ๊บ อุ้ย อันนี้ดี เห็นชัดแน่นอน ก็ประมาณนี้นะคะ ตัว skin ก็คือนั่นแหละ ตัวใหม่ๆมันเริ่มทำ detail ออกมาเยอะมากเลย อันนี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าก่อนหน้านี้ แต่คือเอฟเฟกต์แบบลมหมุนหมุนพายุหมุนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมาทดแทน เออ มาทดแทนกันได้ อีตัวเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นว่าแบบเวอร์มาก ปกติเขาก็แค่แบบ ดูหน่อย อันนี้คือแบบโอ้โห ต้องทะลุมิติมานะจ๊ะ ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ปืน Ant-Man ไป มีเอฟเฟกต์ อันนี้เป็นชอบ ทุกๆปืนที่มีอันเนี้ยเป็นชอบมาก ปึ๊บนี่แต่อันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดปะ เขาเป็นสีดำอะ แล้วมีท่าถือปืนด้วย ปึ๊บ ดูดิ ดูท่าถือดิ คือแบบว่าล่ามโซ่อะ ล่ามโซ่ ยู เอ็ม พี ไปเลย loot box นะคะ loot box ก็โอเคนะ แต่ว่าแบบไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ก็น่าจะตกใจได้อยู่อะน่าจะตกใจแบบว่า loot box อะคิดว่าคน อ่า ตัวนั้นจำนวนสวยอยู่ ของแต่งทำมาดีนะ สีทอง รอบนี้ก็คงไม่ไม่มีอันไหนเป็นสีดำหรอกมั้ง ใช่ไหม เขาน่าจะแบบว่าเห็นเราเยอะแล้ว แต่ไม่แอบ red dot แอบจะเหมือนสีดำยังไงก็ไม่รู้อะดูดิ red dot มันต้องแปลกๆแน่เลยอะมันต้องไม่เปลี่ยนสีแน่เลยอะแก นั่นแหละ แต่เอาเป็นว่าโดยรวมก็คือมันจะเป็นทีมแบบว่าสีดำสีทอง ก็ตามรูปแบบของแบบฟาโรห์อนูบิสอะไรอย่างงี้ปะ อ่ะ อันนี้เป็นคิดว่า มันน่าจะเป็น spoil การกลับมาของชุดฟาโรห์ชุดฟาโรห์น่าจะกลับมา มันก็ต้องกลับมาแหละ มันเป็นทีมเดียวกันทั้งฟาโรห์หญิงฟาโรห์ชายเลย เนาะ แต่เอาจริงๆเป็นแอบชอบชุดฟาโรห์มากกว่านะ มันอาจจะไม่ได้มีความแบบ อุ้ยอะไรแบบหมุนติ้วฟุบเอฟเฟกต์ลมอะไรอะพายุอะไรเหมือนกับชุดใหม่ แต่ ด้วยความคลาสสิกของมันนี่แหละ เป็นว่ามันสวย เอ๊ะสวยไหม สวย อ่ะ ตัวเครื่องร่อนของเขานะคะ เหมือนเดิมฟาโรห์ ปึ๊บปึ๊บ เออ อันนี้คืออะไร หรือว่า เอ๊ะ มันอัพมาหรือยังนะ คือแบบมันไม่ไม่ตามข่าวสารของฟาโรห์เลยคือเลเวลสุดท้ายมันจะแบบเปลี่ยนเปลี่ยนท่าโดดใช่ไหม คือมันเพิ่งอัพมารอบนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่แหละ แล้วนี่อะไร อ๋อ รูปปั้น ชุดฟาโรห์หญิงกลับมาแน่นอน เฮ้ย รู้สึกว่าถ้าโดดร่มเขาจะเปลี่ยนนะ ถ้าดูจากเมื่อกี้ มันแอบแบบ น่าจะใช่ ปึ๊บ อ่ะ ดู ถ้าโดดร่ม ฉันไม่ถือร่ม ฉันไม่แบบว่าติดปีกแล้วนะคะ มันแบบมันเชยไปแล้ว ฉันขอเดินทุกที่คือรันเวย์ เนาะ อะไรเนี่ย ถ้าโดดร่มไปแบบสับ อันนี้ก็นั่นแหละรูปปั้นก่อเกิดนะคะ แล้วดูเหมือนกับว่าสัตว์เลี้ยงจะเข้ามาด้วย มันเป็น skin ใช่ปะ น่าจะเป็น skin ของน้องแอนอันตัวหมาตัวนั้นอะ หมาป่า แล้วคือเข้ามายังไงอะคือมันจะเข้ามาหลายกล่องเหรอ มันไม่ได้เข้ามาแค่กล่องแบบชุดอัพใช่ปะ แบบอย่าบอกนะว่าเป็นโอลาบัดดี้อะ ยังเจ็บใจกับบัดดี้กอซิล่าไม่หายนะ เอาจริง อืม เฮ้ย อันนี้คืออะไร อีก skin หนึ่งหรือว่าร่างอัปเกรด ฮะ โอ้โห มีถือไม้ทงไม้เท้า หมาป่าเราได้เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับชุดอัปเกรดใหม่ที่จะเข้าวันที่สี่นี้ มันก็จะเป็นแบบว่าอนูบิสคล้ายๆกับฟาโรห์ช่วงก่อนๆ ตัวทีมตัวของที่จะเข้ามาก็จะแบบ คล้ายๆกันหมดเลย แต่คล้ายอ่ะก็คือเท่ากับไม่เหมือนนะ เออ มี ยู เอ็ม พี ใหม่เข้ามาด้วย ยังไงก็ฝากไว้ด้วย แล้ววันที่สี่มาดูกันอีกทีว่ามันจะเข้ามาแบบไหน